Came up and drive today. Yes, Grandma oh, miles. Yeah. Do you go to work still, Grandma? Uh, huh? Nah. Are you, when are you going to back to work? I'm not going to work. I'm retired. Why? Because I'm old. I can't work. Oh. And I have to wait for you to take care of me. And sick too. I'm me too. I'm sick. That's why. Oh. You guys are hurry.

ดิลุกอีเดนดีดูกูจัเอ๊ะเอออธิตานอธิตยานึงอธิตยาปลายพอได้ออกมาหลานออกมาเอาเอาแดดแดดเพราะว่าผาตัดแดดาทิตย์นึ่แล้วอัทิตนึงลใครหน่อยนึงแล้วรากา ่างยัเพ่งๆๆๆตัวยังเจ็บ่โอ้บมบุยไปบบบบุงไปเจ็บูเดอนี่เด้อผูเจ็บแล้วเขียวเห็นเด้อ่สูดไปายเห็นมันบมเป็นเร oh, ื่องง่ายได้คการเ็บปินนี่โอ้จะไ่ย์วิวิทยวิทยวิทย์วิะ Let's go. Let's go! Awesome. Okay. You know. Make sure you lock the door. Be you careful. Know how the door. The Open the and then you open it. And then put it on right here. And then she hmm. kept it there for like 10 seconds and then it started in in chung yeah, to get it bộ <coughs>

กยางค่อยยางยางไวหลายไร้เจ็บเจ็บด like ั้ชื่อพอเขินเลสนี้แหละซมูตี้เนี่ยนม่ซมตี้โอ้โหิซซ่าทุกหลังจริงครับรานเมื่อลัน ซอดมีแต่คนลูกซอดเมดแล้วต่อไปนี้ล okay, <laughs> าวซอดอเมริกาลาวซอดคันเมนเรลาวซอด <Okay. S 1> เวียดลาซอสมดวนันก็ <laughs> ไปนี่อน,นาคต oh, อีกอีกอีกเซาปีนีไว <laughs> มีลูกซอสหมดแล้ว ก็มกกัน,นเนาะซอสเดวมันจงสลดัดเนาะมนเนาะี่น้องอดสลดัดผุนนั่นผนนี่เหยเม่นโอ้อันนี้ก็ซอสอ,อ,อะเนเจ้าของเลยเหาซอสนี่ละซอสนะลูกซอสวันน้ปลาลามอทีอ้า้องตีเป็นป้า chào. Ừ. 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 baby, tuyệt đi. this is cheese? Huh? this is cheese? no. đẹp cheese, everything. mustard, jelly, mustard, Oh. no. Devil. It's a zebra. Oh, no. When so your ketchup in you? here. Is that? No. Oh. It's mustard. Oh, You want mustard? You know what? You do You no want no. hot dog? <laughs> no. đây chung bắc Chúng có quay phải... <laughs> à là là à nữa, i hope maybe one more week or two more week i can do better go back to work cô phải thay na lại cho anh tiếp, đừng ย่งางาน้งานอนนอนนอนอยู่เตียงเป็นอาทิตย์เลยโอ้ยไปสลกแปลกอะไรตายกันยากเจ็บจะเจ็บคนโอ้ทรมานหลายพี่น้องเลยผู้ใดเป็นกำลังเป็นอยู่ในเกี่ยวปัวเด้อไม่ว่าคัาสิโนแล้วร้อยหนึ่งม,มันมีเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์่คนคนเท่านะั้นเป็นนั่นี่ะเป็นต้นเป็นแฮมเมอร์ร้อยเนี่ย ย่างกะจาแล้วดาบเนเม่อนดาออนี่างมีแบบเออเป็นเก้าสิบ็ตแต่หากบกค้าว้ากับนายพอันนี้ไม่็นเรื่องนายนี่เดี๋ยเขาเก็บเขาปนเขาก็ต้องบอกป้าไว้ดนด้จนนายเป็นมะเรงเป็นหัวหน้เลยันี่ยังก็ต้องบอกกันร่น ความดีเราครอบครัวก็ใส่ถุนเยอะใสทายออกเลือดบนงทีมันโมเมนต์แฮมโรยมันคือเป็นแนวอื่นจะมีเขาไม่ได้บอกแบบนี่ยบอกแล้วต้องไปหาหมอโรดความเมืองนี่หมอนี่ยมัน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 ทันสมัยอ่าเพรันแทะเราสูบเป็นฟังด้วยโมเมนสอนเนี่ยเราสูบกันฟังเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นเนี่ยเป็นได้หลายปีเลยเนี่ย โอ้ยย oh, yeah. ่านบ่ยาตบ่อยากบอกเมียวันน so. <c oughs> <c oughs> <artists> ี้เมียเราไปเห็นเลือดอ้าวเป็นอยังเจ้าเองเลียจีบดักตายเอาไว้มีเลือดออกแลาวบอกไปห้องหมอทันทีเลยเลือดสั่งเอ้าซาลาล่าก็กัดไม้หักแขนขอบโอกขอบใจน้ำมูเพื่อนมูมูทุกคนที่ให้กำลังใจมาเติมพลุ ຂໍໃຫ້ເມືອງຢູ່ດີແຮງຈົ່ງມີສຸຂະພາບປອດແຂງລ່ຳລວຍປັນທສາທ